อืม ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา แกะสุ่มกันนะคะ เอามีตัวช่วย อืม เป็นคนนี้ออกไป ขวาออกไป ซ้ายออกไป คนสวยเดิน เราก็แกะกันแล้ว ทุกคนดูสิ เดี๋ยวเราก็จะแบบนี้นะคะทุกคน อ๋อ อันนี้ อันนี้ชูให้แม่ดูค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโดยที่ ทำอันนี้ก็เป็นปุ่ม เศษขยะออกไป ลาดเขียว เผ็ดมากกับเผ็ดน้อยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เป็นตัวอย่างคนนี้ ที่จะได้มากิน มากิน สี นี้ก็จะเผ็ดน้อยสีนี้ก็จะเผ็ดมาก ห้าร้อยบาท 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 ก็จะมาเก็บกัน
ตรงนี้
นึกว่าแกะโดนซะด้วยแกะเข้าซะด้วย
เรื่องเวลาไม่โอนคืน เจ็ดวันวันซ้อมดนตรีสามวันห่างไกล
อันนี้ก็จะเป็นแบบเผ็ดมาก
รักยากที่
อันนี้ก็จะเป็นเผ็ดน้อยนะ
คงเธอคืนงาม
อืม
สม
ได้เหรอ
ลงรักอารมณ์รื่นรม กระริกรือรอเหล่าร้อนเรื่องราวโรยรา
มันไปเหรอ เลือกอันไหน อื
เหยียบย่ำหัวใจให้เสียงาม
ม น้อง เลือกอันผิดจ้ะ
มีปลาโลด้วยนะหัวใจมีปลาโลแล้ว
มีมีปลาโลในตู้เย็นก็ย่างกันอ้อนแมวมาแล้วนะวะ
ปลาโลตัวเองเลยเรา
อืม
ประชาชนกันไหม
เก็บเข้าไป
นี่อย่าล้มตัวเองไม่กินอ่ะ
กิน
อืม
เลย
หืม
อืม
นี่นะ เอาไปตัวเอาไปข้าว
ต่อไป เก็บไว้ในกล่องก่อน มันจะเป็น กล่องส้ม มีตัวสีเขียวด้วย อาจจะกินคือชอบตัวไหนรู้ไหม อยากได้เป็นตัวนี้ ถุงม่วง แกะตัว โอเคเทให้หมดก่อนก่อนที่จะเปิด Secret, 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 secret. Oh my god, secret.
สวยเก่งใจกับโยกไปสวย
นี่ อันนี้เดี๋ยวนี้ก็ของกันมาได้เด้อสกุตตี้จ้า ขอกันมาก็ได้นะจ๊ะ เนี่ย อีกเช่นมาม่าขนม อะไรมีอีโมจิก็คือถ้า ถ้าไม่มีก็พิมพ์มา ของที่ของเรา ก็
ไม่เก่งใจกับโยกเลย
มาแล้วเหรอ ก็แดงไป มาเดี๋ยวไม่ถึงอะไรถึงต้อง
เรา
เขาล้างถ้วยก็เลยไม่ได้ล้าง เขาเขากินข้าวถ้ามันมีถ้วยเกงอยู่หมามันก็เขาล้างถ้วยเหมือนกันน้องก้มกองไปเลยล้างถ้วยเขาล้าง ตายไปกิน
อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าของเราอะ
ใช่อะ เป็นหมูม้านะ
ทุกคนถ้าอยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเลยนะ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดใจกด บ๊ายบาย